ครับ สวัสดีครับ ผมเชฟสมศักดิ์นะครับ สมศักดิ์ รารองคำ เป็นนายกสมาคมเชฟประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็น Executive Chef ดูแลเรื่องอาหารอยู่ที่โรงแรมดิ เอมเมอรัลด์นี่แหละครับผมดูแลเกี่ยวกับอาหารทั้งหมดไม่ว่าอาหารไทย อาหารจีนแล้วก็บุฟเฟ่ต์ห้องเนี่ยครับบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ รวมทั้ง อาหารญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นเทปัง ซีฟู้ดและอาหารออกร้านต่างๆ ที่เป็นอาหารที่มีชื่อของเราก็จะเป็นข้าวขาหมูนะครับข้าวต้มปลากระพงนะครับกระเพาะปลาแล้วก็ส้มตำต่างๆ รวมทั้งบุฟเฟ่ต์ร้อนแล้วก็ซีฟู้ดต่างๆ ที่อยู่ด้านข้างๆผมเนี่ยครับ ยินดีพร้อมบริการตลอดเวลาครับ ด้วยคุณภาพของสด บางตัวเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ มีฟอยล์การมีตับห่านต่างๆ มีเนื้อวากิวด้วยนะครับ ไว้ต้อนรับไว้บริการแขกต่างๆของโรงแรมที่มาใช้บริการครับอาหารญี่ปุ่นเยอะมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอาหารญี่ปุ่นด้วย เป็นอาหารที่สดนำเข้าและมีปลาทูน่าโอโทโร่นะครับเข้าบริการด้วยครับโปรโมชั่นเป็นโอโทโร่ครับ ซึ่งเราจะ เดือนนี้แล่ไป 4 ตัวแหละ เดือนหน้าเราจะแล่อีก 2 ตัว นะครับ ทุกเดือน 2 ตัว ตัวละประมาณ 7-80 กิโล นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับ ถ้าจองล่วงหน้าเฉพาะศุกร์เสาร์ที่ถือว่าเพราะแขกใช้บริการเยอะมากนะครับ เราเปิดตั้งแต่ 6 โมงนะครับ ถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็เชิญลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้ครับผม